สวัสดีค่ะ ช่องครัวแม่บีนะคะ วันนี้บีจะมาต้มวายค่ะ แล้วก็ทอดวายด้วยนะคะ ในกระทะนี้เป็นวายทอดค่ะ ก่อนที่จะนำมาทอดคือล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักด้วยเกลือกับผงชูรสนะคะ
มีมีเกี่ยวตอนนี้เลยปะ
แล้วก็ดึงขี้ที่เป็นสีดำๆออกด้วยค่ะ แล้วก็ในหม้อนี้ก็จะเป็นไวน์ต้มค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีพวกตะลิงปิงนะคะ ข่าตะไคร้ มีข่าตะไคร้แล้วก็หอมทุบกระเทียมทุบนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไวน์ลงไปได้ ส่วนไวน์ทอดนี้ก็หมักด้วยเกลือกับผงชูรสค่ะ ทอดไม่ต้องให้เหี้ยมเยอะนะคะ
มัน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 ก็ไม่ควรให้ให้วีซ่าเข้านี่ก่อน วีซ่า กด เอ แอล ที พูดอ่ะ
หอมมากๆเลยค่ะไวน์ทอด ไม่ไม่ได้ซื้อนะคะ ไฟลงไปหาเองค่ะ สดๆ ไวน์ต้มก็กำลังจะสุกนะคะ
อ่าบังกด เอ แอล ที พูด
เมนูปลอดสารค่ะ หาเอง ตะลิงปิงก็จากในสวน หอมแดงก็ปลูกเอง สีเริ่มสวยแล้วค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยูโกยูโก
ไวน์ทอดนี้ถ้าเพื่อนๆจะให้สุกเยอะก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบ
ตอนตอนนี้หาไปแล้วนะ
แต่บีชอบแบบนิ่มๆค่ะ
หาไป
นิ่มๆอร่อย
ตำรวจหนึ่งคนเขาบอกอยู่
ทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะผัดกะเพราก็ได้ ผัดเผ็ดก็ได้ค่ะ
เห็นเขาทำได้เห็นเขาเห็นเขาประกาศอยู่
ผัดพริกไทยดำก็อร่อยนะคะ
เอาหมอ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ บีฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆไปค่ะ
หรือว่ารอบรอบหรือว่ารอบสอง
หอมมากๆเลยค่ะ
ทำไมทำไม
เสร็จแล้วค่ะ ไวน์ทอด ไวน์ทอดพร้อมเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ไวน์ต้มใส่ตะลิงปลิงก็เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ตอนตอนนี้คือกำลังแบบทำงาน อบหนึ่งอยู่
วายต้มใส่ตะลิงปิงนะคะ วายต้มน้ำ มาค่ะเพื่อนๆมากินกันค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออเออได้ว่ะ เดี๋ยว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 เราไปทำงานนำเองใครไปไอชอบไปไหม